สวัสดีค่ะปภา จะพาไปเก็บสตรอเบอรี่วันนี้ แต่ฉันเป็นมนุษย์ bandwagon ใครทำอะไรฉันก็จะทำกับเขาฉันเป็นเหยื่อการตลาดตลอดเวลา ไม่ว่าอะไรก็ตาม ใครกินอะไรฉันก็จะกินด้วย ใครไปไหนฉันก็จะไปด้วย เพราะฉะนั้นฉันก็เลยมา อัด ทำคลิปเล็กๆเป็น โปรเจกต์โคตรขี้อิจฉาของประภา เพื่อที่จะพามนุษย์ที่ชอบไปตามคนอื่น <laughs> ไปเที่ยวกัน คือจริงๆโปรเจกต์เนี้ยมันจะเกิดขึ้นเนื่องจากความขี้อิจฉาอย่างเดียวไม่ได้ มันจะต้องมาจากความเสือกด้วย คือถ้าเสือกไม่พอเราจะไม่รู้ว่าใครไปไหนอะไรยังไง เพราะฉะนั้นคนถ้าฉันไปไหนแล้วเฮ้ยแกเคยไปอะไรอย่างเงี้ย คิดไปได้เลยว่าฉันกำลังอิจฉาแกอยู่ ฉันกำลังตามแกไปอยู่นะ เออ <coughs> ก็ เดี๋ยวไปเลยละกันเนาะ ฟาร์มนะจ๊ะ เป็น strawberry picking area ฟาร์มตรงนี้เขาเป็นเห็นไหมเขาให้เก็บ สิบโมงถึงสี่โมงเย็น ขึ้นอยู่กับ อ่ะสภาพอากาศ แต่นี้ มันจะเป็นทางเข้าไป มีป้ายบอกว่า เป็น berry picking แต่เขาไม่ให้เก็บอย่างอื่นนะ น่าจะได้แค่สตรอเบอรี่มั้ง คุณป้าเจ้าของรถคันใหญ่คันนี้อาจจะเป็นเจ้าของมั้งฉันคิดว่า เฮ้ยแกดูดิ เขากำลังทำสวนกัน มันยิ่งใหญ่มากเลยอะมันไม่เหมือนที่เมืองไทย อันนี้ซ้ายมือเป็นต้นแอปเปิลกำลังออกลูก อืม ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร แต่ดูดิ มันตัดมันก็เหมือนสวนสวนเมืองไทยอะเนาะ มีลูกลูกลูกกำลังออกแบบดูดิ ประมาณสิงหา มันจะสุก อันนี้เป็นราสเบอร์รี่นะ แต่เขาไม่ให้เก็บที่บอกเมื่อกี้ อืมมีราสเบอร์รี่เนี่ยเนี่ยขึ้นเป็นเถาเลยนะ อันนี้เป็นแอปเปิลเหมือนกัน นี่ เยอะเชียว ฟ้ามันใสนะ แต่มันร้อนมากเว้ย คือมนุษย์ มนุษย์ที่ชอบอากาศร้อนนะ เช่น อีปุยอีกุไก่อะไรเงี้ย อาจจะชอบ ฮัลโหล สวัสดีแก วันนี้ ฉันจะพามาเปิดทริปขี้อิจฉาทริปแรกกับประภานะจ๊ะ วันเมื่อหลายวันก่อนเว้ย ฉันก็เห็นพี่เอ๋ เพื่อนบน Facebook เขาโพสต์ว่าเขามาเก็บสตรอเบอรี่ ฉันก็เลยอยากมาเก็บบ้าง search ไป search มาก็เลยเจอเฮ้ย เออเขาเก็บเบอร์รี่กันเว้ยเฮ้ย ฉันก็ด้วยความขี้อิจฉา วันนี้เลิกงานเร็วหนีนายออกมาจ้า ฉันก็เลยจะพาแกมาเก็บเบอร์รี่ แกมันร้อนมากเลยอ่ะ ฉันเห็นเขาไปเก็บกันที่ญี่ปุ่นหรือว่าที่เชียงใหม่อ่ะ เขาไปเก็บกันตอนอากาศดีๆป่าวะ แต่นี่คือมึงมันร้อนมากเว้ยเว้ย อาจจะถูกจริตกับใครที่ชอบอากาศร้อนๆนะจ๊ะ
แกจริงๆแล้วมันเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก คือเขาปลูกเหมือนกับไร่นาผสมผสมรอบๆตรงนี้เป็นต้นถั่วฝักยาว เขากำลังเตรียมแปลงจะปลูกข้าวโพด ตรงฝั่งนู้นที่เราเห็นอยู่ลิบๆฝั่งตรงนู้นอะนะ มันเป็นรถแทรกเตอร์กำลังไถพรวนสวนข้าวโพด แล้วก็ส่วนมากจะเป็นสวน เอ่อ แอปเปิลอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยมันเป็นแปลงเบอร์รี่อย่างเงี้ย แล้วทีนี้เวลาแกเก็บใช่ไหม แกก็ต้องมารื้อดูตามอีอีอีพุ่มเบอร์รี่เว้ยว่ามันมีลูกอยู่ในนี้แกเห็นไหม เออเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งมันมันก็เป็นพวงเลื้อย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 กันเต็มไปหมดเลย มันมีฟางเนี่ยอย่างเงี้ย และอีลูกเบอร์รี่มันก็จะซ่อนอยู่ในฟาง เฮ้ยแต่แกความดีงามของมันคืออะไรรู้ป่ะ คือมันหอมมากเว้ย เวลาแกเดินมาในทุ่งอ่ะ แกจะได้กลิ่นสตรอเบอรี่เต็มไปหมดเลยอ่ะ แต่ว่าฉันว่ามันก็สู้ลูกใหญ่สู้ Stop and Shop ไม่ได้หรอก เออเดี๋ยวฉันขอตัวไปตามหาเบอร์รี่ลูกใหญ่ๆแดงๆอย่างนี้ก่อนนะ เฮ้ยมันแอบอยู่ในนี้เว้ย มันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นี่ดูดิ มันมันเหมือนเราตามเก็บลูก อีแม่งลูกโคตรใหญ่เลย ดูสิ ลูกเบิ่มเพิ่มเลย แต่ฉันจะตั้งใจเก็บไปฝาก หืม อร่อยมาก เออ ดีงามว่ะ นี่ถ้าฉันมีเวลานะเว้ย ถ้าเก็บไปทำเค้ก เฮ้ยฉันจะเก็บไปฝากแตงกวาให้มันอิจฉาฉันเล่น เพราะว่ามันไม่มีคนมากับฉันหน้ามัน ดูดิ โอ้ ลูกใหญ่มากดูสิ มันก็ไม่ได้ ใหญ่อะไรขนาดนั้นอะแต่มันก็ใหญ่อะเว้ย คือมันไม่เหมือนแอปเปิลที่แบบเฮ้ยใส่ถุงแล้วราคาเท่านี้เท่านี้อันนี้เหมือนกับเขาให้เก็บเราไปชั่งอะ แต่แก มันลูกใหญ่จริงๆ เดี๋ยวฉันจะมุดเข้าไปในแปลง ให้รื้อให้แกดูว่า มันมีสตรอเบอรี่ซ่อนอยู่ในนี้แก ซึ่งมันคายมาก ฉันจะบอก เออชาวสวนสตรอเบอรี่นี่เขาก็ มีน้ำอดน้ำทนในการ ในการเก็บเหมือนกันเนาะ ดูสิฉันเก็บได้เท่านี้ เออแล้วก็ไปเก็บมาเสร็จแล้วได้สตรอเบอรี่
คนเขาก็มาเก็บกันนะ คือมันก็ร้อนมากอะแต่จริงๆแล้วมันคือกิจกรรมที่พ่อแม่พาเด็กมามากกว่า ฉันก็ไม่ได้อิจฉาอะไรมากมายแต่ว่า ซื้อกินที่ Stop and Shop ดีกว่าว่ะ Do we have blueberries and other berries too?
Uh, yeah, but not for the people to pick. It's gonna be already picked.
Oh, okay, just oh, just only strawberry to pick.
Excuse me?
Just only strawberry for picking.
Yeah.
Yeah, and you guys have um some apples picking too.
Yeah, and in September.
Nice. In September.
Yeah.
Oh. คือปกติถ้าเกิดสมมติว่าเป็น apple picking เขาจะให้ถุงมา แกก็จะเอาใส่ถุงใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยนะ เขาจะมาชั่ง ว่ามันกี่พาว แล้วก็คิดราคาตามพาว ตามที่แกเก็บได้ เพราะฉะนั้นเราจะโกงเขาไม่ได้ ก็อย่าไปโกงเขาเลยแก
คือมันก็ค่อนข้างร้อนอะแก เพราะมันเป็นแบบ สวนที่ เฮ้ยไม่แบบมีต้นไม้ใหญ่แต่ว่าเขา เขาก็ตัดต้นไม้ใหญ่เพื่อที่จะมาปลูกเป็นแบบว่าสวนเลย คุณเนี่ยมันเป็นเอ่อคนขายอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็จะขายกระบะแบบที่ฉันซื้อมาเมื่อกี้ อันนี้เป็นทางออกเดี๋ยวจะพาไปดูไร่ข้าวโพด แกมันร้อนมากแปดสิบองศาฉันจะสุกตาย คือข้างๆนี่ก็เป็นสตรอเบอรี่แต่ว่าป้าคนขายเขาบอกว่า มันจะหมดฤดูแล้ว อืม ที่เรามาที่ฉันมาเป็นสัปดาห์สุดท้ายพอดีเฮ้ยแกฉันโชคดีมาก อันนี้บอกเลย ความเครียดฉาของฉันนำพาสู่ความโชคดีแกเห็นใช่ปะว่ามันเป็นทางลูกรังอ่ะ เออ <laughs> มันนอกสุดๆเลยอ่ะ นี่ไงนี่ไง
มือจะเป็นไร่ข้าวโพด เดี๋ยวฉันจะหยิบโทรศัพท์ซึ่งฉันกำลังขับรถอยู่แกใจเย็นนะ อ่ะ นี่ก็เป็นไร่ข้าวโพดอุ้ยแต่แต่เข้าป่าเลย นี่นี่นี่อ่ะเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมาให้ดู อันนี้เป็นไร่ข้าวโพด มัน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 ใหญ่มากเลยอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะนะ นี่เป็นข้าวโพดเป็นข้าวโพด ป๊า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 พวกแกคงไม่เคยเห็นไร่ข้าวโพดกันนะแต่ฉันเคยเห็นบ้านฉันมี อันนี้ไม่ใช่ข้าวโพดสาลีนะ เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาต้มให้เรากินหรือเปล่าข้างๆนี่ก็เป็น ใหญ่เชียว เออทางออกมันก็ มันนอกมันนอกนี้มันเป็น lake ข้างๆกับที่เป็น berry picking <laughs> มันไม่ให้ฉันเข้า แต่ฉันไม่สนใจหรอก ฉันจะเข้า มันก็ไม่รู้ด้วย ฉันแอบเข้าก็ได้ข้างๆนี่ <laughs> ฉันแอบจอดรถไว้ เฮ้ยสวยนะ นี่นะ โหดูดิ ใครชอบคายักนี่ ได้เลยนะ ดีงามเลย แต่ฉันไม่ชอบหรอก ฉันไม่ชอบกีฬาทางน้ำ อืม เดี๋ยวฉันตก เฮ้ยมันเป็นมี ประภาคารด้วย สงสัยจะเป็น ที่เดียวเดินเล่นมั้ง แต่มัน มันเป็นสวนสาธารณะหรือเปล่าวะ เฮ้ยไม่ใช่ มันเป็น state park เออ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ นี่ให้ดู เดี๋ยวฉันจะไปเดินสำรวจสักแป๊บหนึ่ง